ครับ นี่ก็ให้เบิ่งครับ เป็นช่องยูทูบของอาจารย์เด่น จินพละครับ ตัวนี้คือครับ กว่าจะจับเข้ากล้องได้นะ โอ้ หลายเวลาครับ หลายเวลาครับ เมื่อคือเจ้าซอยบางลาหาดป่าตองที่นอนอยู่ครับ ตัวนี้คุ้นคน ตัวนี้ยากแน่ครับ สิบ่ค่อยเข้ากล้องปานใดครับ ตัวนี้ครับ กว่าจะจับเข้ากล้องได้ โอ้ ต้องตาม ใช้เวลาตามนานครับ นี่ครับ ตัวนี้แหละครับ ตามนานที่สุดครับ ตามนานที่สุด ไก่นี่เป็นไก่ที่ชนิดว่าไปกันก็ไปกันเป็นฝูง มาก็มากันเป็นฝูง แต่ว่าไล่เตะกันหมดมื้อหมดเว็นครับ ไก่ซุมนี้ครับ ตัวนี้คือลักษณะสิคือกับเจ้าซอยบางลาหาดป่าตองครับ สิคือกันครับ นี่สิคือกันครับ แต่สิคือกันนี่ครับ แต่ว่าเจ้าบางลาหาดป่าตองนั่งอยู่ข้างบนครับ นอนอยู่ข้างบน คือตัวนี้ครับ นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ คือลักษณะก็จะประมาณนี้ครับ ก็เริ่มสิ เวลาสิกินอาหารเนี่ยมาเป็นฝูงครับ สิบ่มาตัวเดียวครับ ไปก็ไปเป็นฝูง มาก็มาเป็นฝูงครับ มาแล้วก็ญาติกันกิน ป้องแม่ง ป้องแม่ง ป้องแม่งครับ ครับ ต้องขยับหามุมครับ หามุม ขยับหามุมครับ ขยับหามุมนี่ครับ ตัวละพอตัวแม่ครับผม ครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ ลักษณะตัวแม่เป็นจั่งซี้ครับ ถ้าผมขยับเข้าใกล้นี่สิบ่อยู่ครับ สิพากันไปอีกหม่องหนึ่งครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมให้กำลังแรงใจ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดติดตามแหน่เด้อครับ กดไลค์ให้กำลังแรงใจผมครับ ค่อยได้เฮ็ดทำคลิป ก็จะพยายามอัปเดตคลิป แต่ละคลิปแต่ละเคสก็จะให้เห็นครับ ว่าเป็นจั่งใดจั่งใดครับ นี่ตัวแม่ครับผม ตัวแม่มีหลายครับผม ตัวผู้ก็หลาย ตัวแม่ก็หลายครับ อันนี้ชุดน้อยๆยังบ่มาครับ ชุดน้อยๆยังบ่มา มาแต่ชุดใหญ่ๆครับ ชุดน้อยๆยังบ่มาครับ ชุดน้อยๆ ห้าโต หกโต ชุดนั้นยังบ่มาครับ แต่ชุดใหญ่ๆเขามาเป็นฝูงแล้วครับ หายแน่ ตายแน่ครับ ส่วนมากสิตายครับ เพราะว่าไก่ซุมนี้มันสิเข้าป่าครับ เข้าป่าแล้วมันก็สิเคลียร์หากินครับ แต่เคลียร์ไปเคลียร์มาอาจจะไปเคลียร์เจองูซ่อนตัวไว้ ก็เจอตะขาบขี้เข็บแน่ อาจจะกัดตายก็เป็นไปได้ แต่หมา หมานี่ถ้าบินลงต่ำ บ่บินขึ้นต้นไม้ เกาะกิ่งไม้ก็ตายครับ เพราะว่าหนึ่ง เพราะว่าไก่นี่เป็นไก่ที่ว่าซ่อนตัวได้ดี ซ่อนตัวปุ๊บเนี่ย หมาก็หามดมกลิ่นพ้อครับ นั่นคือการเลี้ยงไก่ป่าครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลูกไก่ป่าน้ำสองครับ แม่เป็นไก่ต่อ พ่อเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นลูกไก่ป่าตัวใดครับ ก็มื้อหลังเดี๋ยวสิถ่ายคลิปทำเคสของไก่ป่าน้ำสองมาให้ครับ เพราะว่าอยู่นี่ผมสิมีไก่ต่ออยู่ตัวหนึ่งครับ ไก่ต่อนี่ฟันธงได้เลยว่าไก่ต่อตัวหนึ่งก็คือเจ้าท่าโสมครับ พอเบิ่งหางมันแล้ว มีหางไชออกมา มาลุ่มมาล่ำครับ ส่วนเจ้าหรรษา หางไชออกมาเพียงสั้นๆ หางบ่ลุ่มบ่ล่ำปานใดครับ ก็เนี่ยฟันธงว่ามันเป็นผสมป่าอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าผสมป่าแนวใด เพราะว่ามันเป็นไก่หนุ่มเนาะครับ เป็นไก่หนุ่มอายุประมาณก็สิเข้า 10 เดือนนี่แหละครับ ตัวนี้ก็ประมาณเข้า 10 เดือนครับ เป็นไก่ 10 เดือนหมดครับผม เป็นไก่ 10 เดือนมาหมดครับ ก็ให้เบิ่งครับ นี่เป็นไก่ตัวป่า ลักษณะคือทรงป่าแท้ๆ แหละครับ ตัวนี้ถ้าบ่กินหัวอาหารหรืออิหยังครับ ถ้าอยู่แบบตามป่าๆ มันก็คือโตป่าแหละครับ โตสิน้อยกว่านี้ครับ โตสิน้อยกว่านี้ แล้วก็บ่อ้วนส่ำนี้ครับ อันนี้กินหัวอาหารเลยอ้วนครับ พอกินหัวอาหารเลยอ้วนเลยไปไสบ่รอดครับ ก็ลักษณะไปหากินแหน่ ขี้คร้านแหน่ก็ว่าได้ครับผม ก็เลยว่าประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผมที่เข้ามารับชมในเขตของผม ในเขตทางช่องยูทูบของอาจารย์เด่น จินพละครับ ขอกราบขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเยี่ยมชม จั่งใดก็กดให้กำลังใจ กดไลค์ กดติดตามแหน่เด้อครับ